เอาขอถามทั้งสองคนนิดนึงความรู้สึกที่ได้กลับมาร่วมงานกับโออิชิอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วจริงๆวันนี้สนุกมากครับได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ <laughs> อย่างที่บอกไม่เคยทำเลยอย่างคอสคอสเพลย์อะไรเงี้ยครับก็
ไปวินเดินหน้าหน่อยลูก เออโอเคโอเคเออ
เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ออกมาคอสเพลย์ให้กับคนข้างนอกเห็นด้วยครับแล้วก็จริง ๆ วันนี้ก็ดีใจได้เจอแฟน ๆ ครับเพราะว่าก็ไม่ได้เจอกัน
นานเหมือนกันครับ
เออพักหนึ่งเหมือนกันครับ
ใช่ครับ ครับ เช่นกันครับ ดีใจมากๆเหมือนกันครับ แล้วก็ที่บ้านนี่ก็เป็นแฟนๆโออิชิอยู่แล้วด้วยครับ ก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาร่วมงานกับโออิชิอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็วันนี้ก็มาในธีมเป็นนักแข่งด้วยครับ
อ่า
ดีใจครับ
อย่างแคมเปญนี้มีความพิเศษยังไงบ้างอยากจะให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับก็พิเศษมากๆครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่โออิชิเนี่ยมีแค่ฝาเดียวได้ทั้งแลกทั้งลุ้นเลยครับอย่างของผมเนี่ยวันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นคอสเพลย์ อาร์ โอ วี ก็เป็นแลก skin กันได้เลยครับเป็น skin ฮีโร่ไบรท์นะครับก็ exclusive มากๆเพราะว่าไม่สามารถซื้อได้นะครับจะต้องได้จากการเอารหัสใต้ฝาไปแลกเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีรางวัลให้เอ่อแลกกันอีกสามล้านเอ่อมากกว่าสามล้านรางวัลเลยครับ
อืม
อืมอ่ะวินบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับใช่ครับ เช่นกันครับ อย่างที่พี่ไบร์ทบอกเลยครับว่าอันนี้เป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่จริงครับ
อืม
เพราะว่าทั้งแลกและลุ้นเลยครับ คือแลก skin อาร์ โอ วี เสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถเอานำฝารหัสฝาเดียวเนี่ยไปลุ้นต่อได้ไปลุ้นรถยนต์ได้ครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
ครับ อืม กองทัพรถเลยครับ
อ่าสุดท้ายอยากให้ฝากถึงแคมเปญนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็โออิชินี่เอาใจคนรุ่นใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นคอเกมครับก็นี่เลยเอาไปแลก skin อาร์
อืม
โอ วี นะครับแต่ใครที่เป็นแบบคอลุ้นนะครับก็ไปลุ้นกองทัพรถกันได้ครับก็
อืม
เขาก็ให้เอาใจคนรุ่นใหม่จริงๆครับครั้งนี้
ใช่ครับ ใช่
แต่คุณแต่คุณวินไม่ต้องลุ้นรถแล้วเนาะ
รถ
ครับ <laughs> ครับ
เพราะว่ามีคนซื้อรถ
ได้
ขับได้ไหมครับ
คัน <laughs> ครับผม
เออเอาเป็นยังไงเล่าเล่า moment วันวันเกิดนิดนึงที่ผ่านมา
ครับ ก็เป็นวันเกิดที่คนอวยพรเยอะที่สุดในชีวิตครับ แล้วก็เป็นคนเป็นแบบว่าได้ของขวัญเยอะมากๆเช่นกันครับ
ค่ะ
ที่สุดในชีวิต
ใช่ที่สุดในชีวิตเลยครับผม
เออ
แล้วก็ได้รถตามที่ฝันไว้จริงๆแต่ว่าเป็นย่อส่วนครับผม
อ่า
ก็คาดได้
เออ
<laughs> ใช่
คาดว่าจะย่อส่วนกันดีไปอีกหลายๆปี
ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองไหมวิน
<laughs> อะไรนะครับ
ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างไหม
ยังเลยครับยังเลยครับใช่ครับ
ก็
ชอบมากครับ คือชอบรถอยู่แล้ว คือตอนเด็กๆผมเป็นคนสะสมรถอยู่แล้วครับ แล้วก็พอพี่ๆเขารู้ว่าผมชอบรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อรถให้ผมกันครับ
อืมได้มากี่คันคะวันนั้น
ไปรู้อยู่แล้วหรือว่ายังไงครับ
โอ้วันนั้น
ครับก็
รู้ว่าน้องชอบอยู่แล้ว
จริงๆอะไม่คือเราอยากรู้สึกว่าเขาพูดบ่อยว่าเขาอยากได้รถแต่เราก็เลยแบบ
สี่ห้าคัน อืม
ได้รถเหรอได้แต่เป็นรถคันเล็กนะครับ
<laughs>
ไม่ให้ของจริงเลยอะวิน
ครับเอ่อพอดีน้องเขาจะชอบสีเป็นแบบเขียวสะท้อนแสงอะไรเงี้ยเราก็ไปหาว่าเขียวสะท้อนแสงอันไหนที่มันแบบเท่บ้างแล้วก็ไอตัวที่ได้มาเนี่ยแบบว่าเขาหยุดผลิตไปแล้วก็
อืม อืม
อ๋อ limited
รู้สึกว่าแบบ มันค่อนข้างจะมีค่าทางจิตใจอะไร
อืม
เป็นคันนี้ครับ
อืม
หาซื้อที่ไหนอะ
ครับ
อืม
หาซื้อ
ครับสั่งสั่งในเว็บครับ ต้องสั่งมาครับ
<laughs>
เออยังยังวินเองได้
ครับ ใช่คือก็คือไม่เราไม่รู้ไงว่าว่าเขาจะให้อะไรเราอย่างเงี้ยครับ ก็คิดว่าเขาจะให้หูฟังผมกลับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
<laughs> ผมก็เลยอ๋อเอ้ยเป็นรถเป็นรถเออชอบ
อืม
เออ
เป็นของที่ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ผมคนเดียวด้วยวันนั้นก็
ยังยัง
ครับ
อืม
เพื่อนๆในโฟมมาก็
ทั้งผมใช่
ลดทุกคนเลย
รถหมดเลยครับใช่
ถูกใจสุดไหมสีนี้
ถูกใจสุดครับถูกใจสุดแล้วเขารู้ด้วยว่าเป็นรุ่นที่ผมอยากได้อะไรเงี้ย
อืมใช่
รู้ใจเนาะเออ
อืม เป็น Porsche ครับเป็น Porsche ยี่ห้อ Porsche ครับ
เออ
เขาอยากซื้ออยู่
อืม
จริงๆฝันเราฝันอยากจะได้เป็นรถจริงๆเลยไหมคันจริงๆ
รถจริงๆเลยไหม
ซื้อเองก็ได้ไม่ต้องฝันแล้ว
ใช่ฝันฝัน
เออ
ก็ <laughs> ก็อยากซื้อครับแต่ว่ารอรอจังหวะอยู่ครับ
เออ
อืม
อะอย่าง moment วันเกิดก็มีคนแซวเนอะแบบพี่อีทโทรมาตัดสายแต่พอคนนี้ไลน์มารีบรับเลย
อ่า <laughs> ไม่ได้ตัดสายคือคือตอนที่ live อยู่เนี่ยแล้วพี่อีท
รับไม่ได้
เออ
เด้งขึ้นมาผมก็ไม่กล้าจะรับเพราะว่ากลัวมันจะตัด live ไปยังไม่ได้บอกลาแฟนคลับเลยอย่างเงี้ยครับแล้วพอดีว่าพี่ไบร์ทเนี่ยส่งส่งคอมเมนต์เข้ามาพอดีอ่ะทุกคนเห็นพร้อมกันนะงั้นผมไปเลยหรือกัน
อ่า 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 อ่านี่ไงแล้วเขาบอกว่าเธอทิ้งคนเกือบแสนเพื่อไปหาคนคนนี้ยังไงคะ
เออก็เป็นจังหวะ <laughs> ไม่คือผมกะจะลาทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็ได้จังหวะพอด
อ่า เออี
ใช่
คือไบร์ทตกใจไหมอะคะ
<laughs> อะไรนะครับ
ลงมาดีลงมาดีเนี่ยเอ็มเพลมายังไง
เออ มันติดเทรนด์เลยนะเธอ
ครับก็ตกใจเหมือนกันว่ามันติดเทรนด์แต่ว่าคือตอนนั้นผมต้องลงไปรับจริงๆเพราะว่าเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ใช่ ก็
รีบลงไปรับ
เราเรากะจังหวะมายังไง
ครับ จริง ๆ ก็มารู้ตอนเช้าเลยครับหมายถึงว่าหลังจากที่เขาติดเทรนด์กันไปเรียบร้อยแล้วตลาดวายผมก็เพิ่งจะรู้
อืม
เออ
ครับผม
ยังไงคะแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าเขาไม่ปิดไลฟ์มารับเราจะโกรธเขาไหม
ต้องต้องรับต้องรับจะขึ้นครับ
อ่า
<laughs>
เออ
เออ
อาจจะอาจจะถูกติ๊กถูกอันนั้น <laughs> อาจจะเห็นชัด
อืมครับไม่
อ่า
อืม
ครับ
เออ
อืม
อะอย่างนอกนอกนอกจาก moment แบบนี้แล้ววันเกิดเราทำอะไรให้ตัวเองไหมคะปีนี้
อืม ก็ไปทำบุญครับผมก็มีไปเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
บริจาค
ถวายเอ่อสังฆทานตอน
อืม
ถวายเพลครับผมแล้วก็ไปบริจาคเลือดครั้งแรกในชีวิต
อืม เอาเหรอเออ
ใช่ครับโดยที่แฟนคลับเนี่ยเขาจัดเอ่อเป็นเหมือนแคมเปญที่เป็นบริจาคร่วมกันบริจาคเลือดแล้วผมอ่ะ
เออ
ก็เป็นคนที่กลัวเข็มมากแต่ว่าแบบเออเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่แบบลองไปบริจาคดูให้แฟนๆเห็นว่าเออเราก็บริจาคได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เราก็เลยลองดูแต่ว่าคือมันก็ไม่ <laughs> มันก็ไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออเขาบอกครั้งครั้งแรกจะแบบเหมือนเวียนหัวจะมึนๆเป็นไหมจะแบบจะเป็นลม
ไม่เป็นเลยครับไม่เป็นอะไรเลยใช่ใช่ครับไม่
เนี่ยเออ
จะทำใจนานไหมกว่าเข็มจะจิ้มเข้าไปเราได้
เป็นไรเลย โหก็หลับตาอย่างเดียวตอนนั้นคือแบบมามามาสักทีพร้อมรับแรง Impact แล้ว
เออเออ
<laughs> แต่ก็ไม่ไม่ได้เจ็บครับไม่ได้เจ็บครับไม่ได้เจ็บ
กับครอบครัวล่ะฮะมีโอกาสได้ไปทำบุญอะไรกันบ้างไหมครับ
นั่นแหละครับไปทำบุญกันตอนเช้าครับแล้วก็ไปบริจาคเลือดกันต่อครับ
อืม
ยังไม่เท่านั้นคือปีนี้แฟนๆก็จัด
เขาให้พรยังไงที่บ้าน
โปรเจกต์วันเกิด
จัดโปรเจกต์ใช่ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยครับโปรเจกต์เยอะมากๆครับก็พยายามจะไปเก็บให้ได้ทุกที่แต่ว่าก็เก็บเท่าที่ได้จริงๆครับผม
มีโปรเจกต์หนึ่งที่หลายคนเขาพูดถึงกันก็คือที่ไป นอกโลก
อ๋อครับผม
ได้เห็นไหม
เห็นแล้วครับเห็นในรูปครับอันนั้นก็ไม่รู้จะไปเก็บยังไงเนาะมันอยู่นอกโลกก็ <laughs> เออได้เห็นผ่านรูปครับว่าลงมาก็หน้าซีดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยัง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 
<laughs> ครับก็ขอบคุณมากๆเรียกว่าแบบไม่เคยคิดเหมือนกันว่ามันสามารถเอารูปเราขึ้นไปนอกโลกได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่คิดเหมือนกัน
อืม
ก็ขอบคุณมากๆครับเซอร์ไพรส์มากๆครับอืม
อืม
ครับก็จริงๆไม่ค่อยห่วงอะไรเขาชีวิตโอเคเลยครับแต่ถ้าจะเป็นห่วงก็เป็นเรื่องสุขภาพครับสุขภาพมันไม่เข้าใครออกใครครับก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆครับ
ครับ
อ่า
ครับผม
อย่างตอนให้รถพูดแหลกเขาค่ะ
Happy birthday
เฮ้ยมันสั้นนะ <laughs> เขา
<laughs>
ใช่
ไม่มีอวยพรกว่านี้เลยเหรอ
ก็มีอวยพรกันตอนเป่าเค้กครับก็แบบว่าบอกเขาก็พูดเรื่องสุขภาพนี่แหละเพราะว่าแบบอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเราก็รู้สึกว่าสุขภาพสำคัญมากๆเพราะ
อ่า อ่า
อืม
ว่า
อืม
อาชีพเรามันเอ่อเหมือนเจ็บป่วยไม่ได้ครับมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ทำงานมันมีอะไรหลายๆอย่างที่รออยู่เราก็ต้องทำร่างกายให้พร้อมตลอดครับ
ครับ หลายคน ครับ
อืม
เออก็
หวานไหมครับอ่ะมางานของเรามั่งดีกว่า
เออ
<laughs> ตัดเลยอ่ะงานเพลง
ครับ
เออ
<clears throat>
ที่กับพี่ก๊อฟ
กับพี่
อ๋อ
อ่
ก๊อฟ
ครับ Sad
า
อ่า
Movie ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ก็จริงๆขอบคุณแฟนๆมากครับเพราะว่าโหตอบรับดีมากแบบถึงล้านวิวกันแป๊บเดียวเองแล้วก็เหมือนเขาก็ตื่นเต้นเพราะมันเป็นเพลงที่เหมือนเป็นเพลงแรกของผมที่ไม่ใช่เพลงประกอบซีรีส์ด้วยเป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงจริงๆแล้วก็มีพี่ก๊อฟมา feat ด้วยซึ่งพี่ก๊อฟเขาก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วแบบ
อืม
อืม
ทุกผลงานของเขามาตรฐานแบบสูงมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ก๊อฟครับ
ยากไหมครับเพลงนี้กับการร้อง
ยากเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆอ่ะอัดอัดวันศุกร์เพลงส่งมาพฤหัส
เออแล้วก็
ก็คือได้ฟังตอนกลางคืนแล้วก็ไปอัดเลยอะไรเงี้ยครับแต่
ก็อ่านเลย
อืม
ก็แบบพี่ๆเขาทำงานกันมืออาชีพมากแบบ
อืม
มีคำแนะนำให้เยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบทำงานผ่านไปได้ดีครับ
อืม
ครับกรี๊ดแตกครับ
ก็อ่า
แบบว่าจริงๆชอบชอบมากครับอย่างเพื่อนสนิทผมนี่เป็นแบบเหมือนเป็นแบบแฟนตัวจริงเขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ฟังเพลงกับเพลงพี่ก๊อฟกับกับเพื่อนมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วแบบโหวันนี้พี่ก๊อฟอยากทำเพลงกับเราจริงๆหรออะไรเงี้ยแบบ
ชอบอยู่แล้วเหรอ อืม
อืม
นี่ก็โทรหาเพื่อนแบบดีใจมากๆครับ
อวดอวดนิดนึง
ไม่นิดเลยครับ
ว่าเป็นคน
อืม
คุยกับทางค่ายว่าเราสนใจจริง
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
เราก็อยากอยากมากๆครับคือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีศิลปินสักท่านหนึ่งที่แบบอยากจะร่วมงานด้วยก็พี่ก๊อฟเป็นชื่อแรกๆเลยที่คิดถึงครับและนี่
อืม
อืม
เขาทักมาหาเราเองด้วยก็ยิ่งแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
อืม
อืม
อ่ะของพี่วินบ้างจะมีบ้างไหมคะร้องเพลง
ครับ อ่าจะมีครับเดี๋ยวจะมีเพลงเร็วๆนี้เหมือนกันครับใช่
อ่าเออ
จะเป็นยังไงครับเพลงของของวิน
<laughs> เป็นแนว
แดนซ์ไหมครับ
เนี่ย
หรอ
อ่าจะมีกรุบกริบ
อ่า
มีแดนซ์กรุบกริบ
หรอ
จะแดนเหรอแดนเหรอ
ครับผมใช่ใช่
หลายหลายหลายคนจะไม่เห็นภาพเราเต้นเนอะ
อ่า
ครับก็อย่าเห็นดีกว่า <laughs> เพราะผมเป็นเอ่อนักเต้นนำครับนำจังหวะไปเลยครับผม
เออ
น้องวินแบบพอขยับแค่ขยับขาขยับเอวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ต้องรอดูครับรอติดตามรอติดตาม <laughs> รอติดตามครับผมอืม
อ่ะกับเพลงของเขา Sad Movie ได้ฟังไหมได้ฟังแล้วสิเออเป็นไงบ้างอ่ะบา
ฟังครับฟังครับ
แชร์วันแรกเลยครับ
พี่ฟัง
ก็
อืม
เออ
พอครับพอจริงๆผมแอบเห็นก่อนทุกคนเห็นอยู่แล้วครับแล้วก็นั่งดูเอ้ยดีดีเป็น
อืม อืม ครับผมเอาให้ดูครับจริงๆผมแบบภาคภูมิใจผลงานชิ้นนี้มากผมเจอใครผมก็เฮ้ยเพลงผมพร้อมไหมครับเพลงผมพร้อมไหมครับ
อืม เออ อ่า
เออ
อวดทั้งวันนะครับผม
<laughs> อวดทั้งวันครับผม
ไม่ได้ส่งให้เขาแค่คนเดียวเนอะให้ให้ทุกคนดูหมด
อืม
ส่งไม่ได้ครับเดี๋ยวหลุดครับต้องเอาให้ดู
พิเศษ
เออเออ
<laughs> เวอร์จริง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีเพลงแรกของเราส่งให้เขาดูก่อนบ้างไหม
ๆครับก็เอ่อให้ที่บ้านดูก่อนดีกว่าครับเพราะที่บ้านน่าจะตื่นเต้นแล้วก็
จริงๆเจอกันเดี๋ยวได้ดู
เออ
เดี๋ยวถ้าเจอกันก็เดี๋ยวให้ดูใช่ครับผม
อืมเดี๋ยวเจอกันได้ดูอยู่แล้ว
อืม
โปรเจกต์ เอฟ โฟร์ ไหมคะอ่ะ
อ่า
อ่า
เอฟโฟร์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
อ่าอีกนิดนึงเป็นไงฮะจะจบไปยัง
ครับก็จริงๆถ่ายทำอยู่เรื่อยๆครับ
เขาก็ อืมน่าจะประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยัง
อืมไม่น้อยเหมือนกันเนาะ
ช้าทำไมช้าจังเลยอ่ะ
อืม
ใช่
ติดตรงไหนฮะ
ก็
คือตรงไหนทำไมรู้สึกช้า
ไม่ไม่ติดเลยครับจริงๆเราเราเราถ่ายไปเขาเรียกว่าไงเรามี period การถ่ายที่ยาวเหมือนกันครับ
อืม
อืม
อืมเพราะว่าจริงๆมันก็ on สิงหาด้วยก็มีเวลาเราก็ค่อยๆทำกันเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากครับเรา
อืมครับ
ไม่อยากเร่งรีบในการถ่ายทำคืออันไหนใช้เวลาตรงไหนได้เราก็เต็มที่อะมันไม่ใช่แค่เราอะทีมงานเขาก็ไม่มีใครปล่อยผ่านเลยครับ
อืมทุกคน
อืมอืม
สิบ take ยี่สิบ take สามสิบ
อืม
take ก็มี
ใช่
โอ้โห
ใช่
ครับ
งานละเมียด
ใช่
ใครสับ
เหรอ
คือคือต้องบอกว่าผู้กำกับนี่
สับพี่เทคใครคะ
โอ้ก็ก็ก็
เออ <laughs> ผู้กำกับเขาละเอียดมากจริงๆครับกองนี้คือแบบว่าเขาตั้งใจกันทุกคนมากคือแม้แต่
ใช่ครับพี่โอ ครับ
detail เล็กๆน้อยๆคือเขาไม่ปล่อยผ่านจริงๆครับผม
อืม แล้วพวกเราก็สนุกกับการทำงานกับ
ใช่ครับ
อืม
กองนี้มากๆครับ
อืม
แสดงว่าเป็นอีกเป็นอีกเรื่องที่ได้พัฒนาฝีมือ
ใช่ครับมากๆเลยครับ
มากๆครับ
อืมอ่ะโอเค
โอเค
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
มากครับขอบคุณมาก
ับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ถามว่า